สวัสดีครับพี่น้องครับผู้ช่องบาส ลําเพลิน OFFICIAL ครับ ตอนนี้7:23 น.ตอนนี้เราอยู่ปั๊มน้ำมันทางออกศรีสะเกษครับ หลายคนถามมาว่าทำไมไม่ไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง บ่ได้ไปเด้อพี่น้องครับ ให้น้องพักผ่อนร่างกายครับเฮากลับไปหน้างานครับ ไปถ่ายหน้างานอัปเดตหน้างานพี่น้องเมืองครับ บ่ได้ไปบ้านอุ๋งอิ๋งเด้อพี่น้องครับ มาแจ้งข่าวให้ทราบ นะครับเดี๋ยวอีก42กิโลเฮาสิฮอดบ้าน นะครับ วัดบ้านน้ำอ้อมน้อย นะครับ อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษครับ นั่นบ่ไกลบ่ไกล นี่ศรีสะเกษคือเก่าเหมือนเดิม โอ้ ไอ มื้อนี้บอกพี่น้องแน่ว่าได้ไป เห็นน้อง หลายคนไปอยู่เดะ เห็นพ่อกันใส่บ่าวเอกแม่แก้ม แต่ว่าเฮาบ่ได้ไป เฮากะไปหน้างาน นะครับไปหน้างานไป ยัง แจ้งข่าวครับแจ้งข่าว ตัดภาพไปตอนกินข้าวครับ ฮอดเวลากินข้าวแล้วพี่น้องครับ ต้มมาม่าคือเก่า ต้มเส้นครับต้มเส้น อาหารคนที่มีเงินไปหนา
มันไม่ใช่ครีมหลุดรหัสผ่านตรงไหนอะไม่มีเลยอะ
ไปให้ร้านเขาเฮ็ดให้ได้ มื้อนี้บ่ได้แวะบ้าน น้องอุ๋งอิ๋งเด้อครับ มื้อนี้ ไปหน้างานเลย อีก40กิโลก็ฮอดหน้างานแล้ว มานั่งตากแดดกินข้าวพี่น้อง อยู่ปั๊มราศีสไลโอ้แม่น ปั๊มอะไรนะทางออก ไปอุทุมพรครับจากศรีสะเกษ ทางพุ่นเป็น ศรีสะเกษครับ ทางพี่ไปอุทุมพร40 โลก็ถึงแล้ว จะไปได้อัปเดตหน้างานให้พี่น้องว่าพ่อใหญ่กรรชัยไปฮอดแล้ว จะมีพ่อกรรชัยบ่าวเอก แม่แก้ม ไปบ้านอีหล่า ผมก็บ่รู้เนาะว่าเพิ่นสิไปแหมเลยบ่ได้ ไป คันรู้ว่าเพิ่นไปก็สิแวะไปอยู่ พอได้หยอกกันถ่ายคลิปแต่ว่าก็ บ่เป็นหยังดอก โอกาสหน้าได้มาศรีสะเกษดู๋อยู่ดอก
กดลืมรหัสผ่านไม่ได้มันก็เลยเข้าไม่ได้เลย
ขอเฟซเลยดีกว่า
เฮ็ดได้แต่ว่าพวก LINE พวกหยังซะเรากู้คืนมันกู้บ่ได้
ไปร้านให้เขาเจ้ากู้ให้
เขาบ่รู้รหัสนำเราสิกู้ให้เราจั่งใด
เอ้าเขาเฮ็ดได้แล้ว ซั้นเขาสิเปิดร้านเฮ็ดหยัง
เราบ่รู้เรา นี่เรายังกู้บ่ได้เราสิมาเฮ็ด
แต่บอสโจเลาอั่น เลาก็ยังเฮ็ดอันกู้มาได้
บ่ตอนนั้นที่หนูเฮ็ดนำอ้ายที่ว่าเราอั่นอันนั้นน่ะ
แม่นเบิด
บ่รู้ว่าตอนนั้นเราใช้หยัง ลบบ่ว่าลบแล้ว มันพ่วงหมดเลยทั้ง TikTok ทั้งอะไรอย่างเงี้ย พ่วงหมดเลย YouTube อะไรพ่วง YouTube อันนั้นน่ะช่องนั้นน่ะพ่วงหมด เสียเวลา
บรรยากาศกินข้าวอยู่หน้าเซเว่น ต้มมาม่ามาเด้อ
เอาจะไอ
อาหารคนรวยซั่น สาเหตุที่บ่ได้ไปพี่น้อง ด้วยความที่เราเกรงใจเพิ่นเนาะก็เลยบ่ได้ไป พู้นล่ะ เจอกันหน้างาน คลิปนี้ลงแล้วก็พ้อกันคลิปหน้างานครับ เบิ่งบรรยากาศแดดร้อนร้อน
ว่า เสื้อเชฟเป้สีเขียวมันกินได้เด้อ
คากินอยู่บ่ได้เว้า ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ที่พี่น้องทุกคน โอ้ ฮ้อน ระวังเยอะไปครับ